หนูหินนี่ยังไม่แย่นี่บอกดีๆนะ
หนูหินยิงน้ำ
เอายิงไปดิล่ะเอาถือเล็กน้อยได้ไหม
ไม่เย็นเนี่ย
เอาดึง ดึง
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงเห็นหน่วยที่บอกไป
อ่า
นั่นแหละคนยิ่งอย่าซ้อปลาไปเล่นด้วยนะเรื่อง
เออห้าสิบบาทปลาพวงเราไป บ่ได้กูให้เขาเก็บไป
อย่าซ้อปลา ใช่ป่ะปลา
โอ้ อย่างโอ้ อย่างสวนนี่เนาะโอ้ ว่าจังไดเล่นใกล้
ดื้อปานไหน
ๆโอ้ เอา รถโง่เลยวะ
ก็ดีจัง
มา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 
เอา
เอาตีนเหยียบเอายาก
ข่อยสิรวยข่อยสิรวยในมือนะ
เอา
เอามาแย่นี่ข่อยไม่ได้ห้าง
เอายิง เอาเสือยิงโอ้ใส่ถึงทิศทางวะ ถึงทางแล้วไปไปแน่ๆไป โอ้เห็นหน่อย ไม่รู้ผู้ใดวะ ห่วย เล่นใกล้ๆยืนไว้
ถ้าปิงกูขาดตัวนึงร้อยสามสิบเด้อสิบอกให้ ร้อยสามสิบ
อืม
ไปใส่เกลือไปใส่เกลือ ขาด
โอ้ยเหี้ยมึงยิงลอดช่องอย่างเดียวเลย
อู้อยู่
โอ้
ยังเอาลูก มามาอย่างยัง
โอ้ปวดหัวเลยเนาะ
เหยียบยังเหยียบยัง
ปวดหัวปวดหัวเลยวะ
เออเดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอตีมันไหน
โอ้โห
เหี้ยไม่ขยับเลยว่ะ นั่นปึ๊บเลยว่ะ
โอ้ใส่กรอกมูใส่เว้ย โอ้โหเด้งเด้งเด้งเอาเอาเลยเอา
ไอ้เหี้ย
เกอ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 เอาก็จีล่า
หุ่นไหวเหรอ
อะไรบักตัวเขียวๆหนาดำๆหนาแหลม
หุ่นไหวโอ้โห
ยกมาแผงเลยเอา
อู้
เย้ไป
เอาถึงว่าเราได้เดี๋ยว
ดูเงินมาเหรอ
ปวดหัวเลยเนาะ
เอาเลย
ออกแม่ป้านี่ตับแตก
อืม
แม่เขาไม่แล้วแม่เขาไม่แล้ว
เออ
กูรู้กูยิงกูยิงตัวบนรู้กูยิงตัวบน
ตัวหลังยิงยังไงก็ยิงบ่ได้ดอกตัวหลัง เอ้า เด้งอีกแล้ว
รอด รอด เดี๋ยวตัวดึงร้อยยี่สิบ
โอ้โห โคตรเด้งเลยอะ
อ้าวพูดตรงโอ้รุ่นเอาแล้วเนี่ย
เอาแล้ว
รุ่นเอามาตัวไหนมาติดตัวเนี่ย
เอาไก่จีตกแล้วเนี่ยนั่นตัวไอ้ตัวอ้วนๆนั่น
บ่ เอาตัวไหนตัวไหนมาติด ตัวไหนมาติดครับ
ตัวได้บ่ติดวะ
เอ้ยเชี่ยเขาไม่งี้ ไม่ต้องรุ่น
โอ้ขยับไปใกล้ เอาตัวเกลือบ่ติดแท้ๆแล้วตัวเกลือ โอ้
อืมมาติดกาว